ไปต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปดูกรณีเจ้าหน้าที่เข้ายึดหมีควาย หก ตัว จากวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แต่ทางวัดไม่ยอมนะคะ เจ้าหน้าที่จึงตรึงกำลังอยู่เพื่อรออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจรจากับเจ้าอาวาสค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้พระและลูกศิษย์วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นั่งขวางหน้ารถของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่นำหมายศาลพร้อมด้วยตำรวจและทหาร เข้าไปขนย้ายหมีควาย หก ตัว ที่อยู่ในความดูแลของทางวัด หลังจากตรวจสอบพบว่าไม่มีใบอนุญาตครอบครอง แต่ทางวัดโดยการนำของพระอาจารย์ภูสิทธิ์ขันติทโร เจ้าอาวาสวัดไม่ยอมให้ขนย้าย จนเกิดการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่จนนายบุญยพัฒน์จันทรอุไร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ต้องหารือกับตัวแทนทั้งสองฝ่าย แต่เจ้าอาวาสไม่ยอมเจรจา เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังไว้ที่จุดเดิมดูสถานการณ์ ล่าสุดวันนี้สถานการณ์ก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้า โดยทางเจ้าหน้าที่กำลังรอให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เจรจากับเจ้าอาวาสอีกครั้ง